ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ เที่ยวบิน 224 ให้เสียงสปอยโดย เชียร์ครับ ในเช้าวันที่สดใส รุ่นพี่แอร์โฮสเตสได้โทรหาพิมพ์ หญิงสาวที่ช่วงนี้ชอบหายหน้าหายตา เพราะเธอแอบซุ่มเงียบมีแฟนหนุ่มเป็นไฮโซ สาเหตุที่รุ่นพี่โทรมาก็เพราะว่า พรุ่งนี้มี flight บินพิเศษ พวกเขาอยากได้แอร์ชุดเดิม คนที่มาก็คือเจ้าหญิงที่เคยมาฮันนีมูนที่ภูเก็ตเมื่อช่วงต้นปีกับสามีของเธอ แต่รอบนี้เจ้าหญิงมาคนเดียว เห็นเขาลือกันว่าเจ้าหญิงโดนซ้อม เหมือนสามีของเธอจะมีคนใหม่ ถึงแม้พิมพ์จะบอกว่าตัวเองไม่ว่าง แต่เจ้าหญิงอยากจะได้แอร์ชุดเดิมจริงๆ แน่นอนว่าพิมพ์คือหนึ่งในนั้น แถมผู้ใหญ่ยังกำชับมาว่ายังไงก็ต้องไป พิมพ์ไม่มีทางเลือกก็ต้องมา พอถึงสนามบิน พิมพ์สงสัยว่าทำไมแอร์อีกคนยังไม่มา รุ่นพี่ก็บอกว่าน้องชายของแอร์คนนั้นจมน้ำเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ จึงมาไม่ได้ จะหาคนใหม่มาแทนตอนนี้ก็ไม่ทัน ดังนั้นพิมพ์ต้องบินคนเดียวไปพร้อมๆกับเจ้าหญิง หลังจากที่เครื่องบิน take off พิมพ์ทำหน้าที่ตามปกติ และเธอแอบเห็นรูปสามีของเจ้าหญิงและก็แหวนเพชร ซึ่งแหวนวงนั้นมันเหมือนของเธอมาก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนที่ให้คือคนเดียวกัน พิมพ์จึงพยายามถอดแหวนนั้นออก แต่ก็ดันถอดไม่ได้ ระหว่างนั้นเจ้าหญิงได้เรียกเธอพอดี แต่เรียกไปก็ไม่พูดอะไร พิมพ์จึงถามว่ารับกาแฟดีไหม เจ้าหญิงก็บอกว่ารับ และพิมพ์ก็ดันทำช้อนชาหล่น เจ้าหญิงจึงใช้โอกาสนั้นแกล้งทำกาแฟหกใส่เธอ มันทำให้เธอแสบร้อน ซึ่งพิมพ์ก็ต้องทำหน้าที่ต่อพอคิดดูดีๆ เหมือนเธอจะรู้ว่าเจ้าหญิงตั้งใจทำ ถ้าคิดจะเล่นกับฉันแบบนี้แล้วก็ได้ งั้นเชิญดื่มกาแฟลดส้นสูงก็แล้วกันนะเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงก็ดันรู้มากซะด้วย เธอบอกว่าเอาแค่อาหารกลางวันมาก็พอ ระหว่างนั้นเจ้าหญิงจึงขอดูแหวนที่นิ้วของพิมพ์ แล้วเธอก็พูดประมาณว่า ในประเทศของฉัน ถ้าผู้หญิงคนใดไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายที่แต่งงานแล้ว คุณรู้ไหมว่ามันจะเป็นยังไง เธอคนนั้นจะถูกจับและประจานต่อสาธารณะก่อนที่เธอจะตาย เธอต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าภรรยาของสามีที่เธอนอนด้วย และคำพูดนั้นมันทำให้พิมพ์โกรธและหงุดหงิดในเวลาเดียวกัน ยังไงก็ต้องทำหน้าที่ต่อ พิมพ์จึงเอาอาหารไปเสิร์ฟตามที่สั่ง แต่เจ้าหญิงบอกว่าไม่อยากกินอะไรแบบนี้ พิมพ์ก็บอกว่าไม่มีอาหารอย่างอื่นให้กินแล้ว เพราะนี่เป็นอาหารตามที่ราชวงศ์กำหนด เจ้าหญิงจึงขออาหารแบบที่พิมพ์กิน พิมพ์ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทำตาม ซึ่งอาหารของพิมพ์ในวันนี้ก็คือสปาเกตตี้กุ้ง และเจ้าหญิงไม่เคยชนะกุ้งเลยสักครั้ง เธอแพ้ครับ แถมยังกดเรียกเก่งซะด้วย พิมพ์ไม่มีทางเลือกจึงรีบหยิบกุ้งออกและเอาไปเสิร์ฟให้เจ้าหญิงรับประทาน จากนั้นไม่นานอาการแพ้กุ้งกำเริบ เจ้าหญิงจึงรีบไปเข้าห้องน้ำ พิมพ์สงสัยรูปภาพในตอนนั้นจึงหยิบขึ้นมาดู ซึ่งมันเป็นภาพที่พิมพ์อยู่กับสามีของเจ้าหญิง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เจ้าหญิงกับสามีของเธอมาฮันนีมูนที่ภูเก็ต และพิมพ์คือหนึ่งในแอร์ที่คอยบริการพวกเขาในตอนนั้น และตอนนั้นเองที่พิมพ์กับสามีของเจ้าหญิงแอบคบกัน ซึ่งเจ้าหญิงโกรธมากที่พิมพ์กล้าทำแบบนี้กับเธอ พอถึงภูเก็ตเจ้าหญิงต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วนพร้อมๆกับส่งสายตาอาฆาตให้พิมพ์ก่อนที่จะจากไป 22 ชั่วโมงต่อมามีข่าวรายงานว่าเจ้าหญิงได้สิ้นพระชนม์แล้วช่วงคืนที่ผ่านมาในห้องของตัวเองโดยแพทย์ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไรสำนักพระราชวังเรียกร้องให้ส่งพระศพกลับภายใน 15 ชั่วโมงและพิมพ์ต้องรีบกลับมาทำงานเหมือนเดิมพร้อมๆกับความรู้สึกที่หวาดกลัว สืบเนื่องจากเจ้าหญิงเป็นกษัตริย์จึงไม่สามารถโหลดพระศพไว้ใต้เครื่องได้จำเป็นต้องจัดที่นั่งให้ท่านเหมือนตอนที่มากัปตันจึงบอกให้พิมพ์คอยดูแลพระศพให้ดีหลังจากจบไฟนี้เธอต้องถูกสอบสวน ในระหว่างที่เครื่อง take off ตัวเครื่องบินต้องสั่นเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ปกติตรงที่ศพเจ้าหญิงตกจากที่นั่งมันทำให้พิมพ์กลัวมากจากนั้นศพเจ้าหญิงสไลด์ยาวๆมาหาพิมพ์แถมหัวยังโผล่ออกมาให้หลอนนิดๆพิมพ์จึงตัดสินใจกล่าวว่าจะคุมหัวไว้เหมือนเดิมสักพักศพขยับมันทำให้พิมพ์กลัวเธอจึงรีบโทรหากัปตันแล้วบอกให้ออกมากัปตันถามว่าเกิดอะไรขึ้นพิมพ์เริ่มคิดแล้วก็สงสัยจึงบอกว่าไม่มีอะไรมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้พิมพ์จึงคุมหัวเจ้าหญิงแล้วลากร่างของเธอกลับไปนั่งที่เดิมตามด้วยมัดเชือกให้แน่นๆจะได้ไม่ดิ้น เวลาผ่านไปพิมพ์เอาอาหารไปเสิร์ฟให้กัปตันจากนั้นแอบยืนอยู่ข้างหลังอารมณ์ประมาณว่าไม่ฉันจะไม่อยู่กับศพกัปตันจึงมองหน้าแบบว่าอะไรมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้พิมพ์ไม่มีทางเลือกจึงกลับมานั่งหลับประจำที่ ระหว่างนั้นไม่นานเครื่องบินตกหลุมอากาศเบาๆมันทำให้พิมพ์ตื่นสักพัก พิมพ์ฝันเห็นผีเจ้าหญิงเธอรู้สึกไม่ดีจึงเดินมาดื่มน้ำและรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินผ่านไปพิมพ์จึงตัดสินใจเดินมาดูปรากฏว่าศพเจ้าหญิงมันหายไป พิมพ์คิดว่ากัปตันแกล้งเธอจึงโทรถามว่าเอาศพเจ้าหญิงไปไว้ไหนกัปตันก็บอกว่าคุณพูดเรื่องบ้าบออะไรของคุณเนี่ยถ้าคุณยังก่อเรื่องแบบนี้ผมจะไม่รับสายคุณแล้วนะตอนนี้พิมพ์ไม่รู้จะทำยังไงสักพักเธอได้ยินเสียงคนอ้วกในห้องน้ำพิมพ์จึงเดินไปดูอย่างช้าๆแล้วเจอผ้าคลุมศพหล่นอยู่ต้องเป็นผีเจ้าหญิงแน่ๆพอเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เจอใครสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้พิมพ์รู้สึกผิดถ้าเธอไม่ไปยุ่งกับสามีของคนอื่นก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้จากนั้นไม่นานเครื่องบินตกหลุมอากาศอีกครั้งแถมพิมพ์ออกจากห้องน้ำไม่ได้ระหว่างนั้นผีเจ้าหญิงโผล่ออกมาอยู่ข้างหลังพิมพ์พิมพ์เริ่มกลัวตัวสั่นผีเจ้าหญิงเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีพิมพ์จึงพยายามทุบและเปิดประตูนี้ออกมาแล้ววิ่งมาล้มอยู่แถวทางเดินตามด้วยรถเข็นเครื่องดื่มไหลมากระแทกโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากแค่หัวแตกซึ่งผีเจ้าหญิงยังตามไม่เลิกสักพัก พิมพ์เห็นผีจึงวิ่งมาเปิดเซฟเอาขวานแล้วไปอาละวาดบอกให้กัปตันเปิดประตูเอาเครื่องลงกัปตันไม่ยอมเปิดประตูพิมพ์จึงทุบหน้าต่างเครื่องบินแต่กัปตันก็มาห้ามซะก่อนเขาคิดว่าพิมพ์เพ้อเจ้อเรื่องผีจึงลากเธอมารัดไว้กับที่นั่งรัดไว้แบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่านี่มันเป้านิ่งชัดๆตอนนี้พิมพ์กลัวมากถึงมากที่สุดแถมผีเจ้าหญิงยังหลอกหลอนไม่เลิกผ้าคลุมศพค่อยๆหลุดออกมันทำให้พิมพ์เห็นหน้าผีเต็มๆและผีค่อยๆเดินเข้ามาหาพิมพ์แต่ทว่าจู่ๆผีมันก็หายไปซะงั้นพิมพ์เริ่มสงสัยแล้วว่าผีหายไปไหนสักพัก หลังจากที่เครื่อง landing มีองครักษ์สองคนขึ้นมาดูแลความเรียบร้อยบนเครื่องและพวกเขาต้องตกใจกับสิ่งที่เจอนั่นก็คือพิมพ์เสียชีวิตในท่าก้มกราบเท้าเจ้าหญิง อย่าลืมไปจัดการสามีของท่านด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเที่ยวบิน 224 เป็นหนึ่งในตอนจากหนังเรื่องสี่แพร่งผมคิดว่ามันน่ากลัวดีจึงหยิบยกมาสปอยให้ทุกคนได้รับชมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับและถ้าใครชื่นชอบการสปอยหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง THUb ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน